สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟแบงค์พันซิตี้เซิร์ฟนี้เล่นฟรีเลยนะครับ แต่ตอนนี้เปิดให้เล่นเฉพาะมือถือก่อนนะครับ ในอนาคตเดี๋ยวจะเปิดให้เล่นบน พี ซี นะครับ ตอนนี้ให้เล่นฟรีบนมือถือไปเลยนะครับ ผ่าน เอ พี ไอ หรือว่าลิงก์โหลดต่างๆใต้คลิปนะครับ และถ้าใครมากับเพื่อน ห้า คนนะครับ สร้างแก๊งฟรีนะครับ สามารถติดต่อแอดมินได้ที่เพจใต้คลิปนะครับ มา ห้า คนสร้างแก๊งฟรีนะครับ อย่างเฟี้ยวเลยและเด็กใหม่ทุกคนอย่าลืมมารับของขวัญฟรีตรงนี้ด้วยนะครับ แจกตังค์ห้าพัน แจกรถหนึ่งคันนะครับ ก็จะเป็นรถปั๊มนั่นเองครับ แล้วก็แจกมือถือหนึ่งเครื่องนะครับ สามารถที่จะโทรหาเพื่อนได้ด้วยนะครับ เซิร์ฟนี้เนาะ ก็ใช้ไมค์ได้เลยนะครับ นี่เลย แล้วก็จุดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นจุดขายของปกติแหละนะ นี่สามารถที่จะมาซื้อได้นะครับ หรือว่าถ้าใครเกรียนนะครับ อยากมีมือถือสองเครื่องก็มาซื้อซ้ำได้นะครับ <laughs> นี่ ถ้าใครตังค์เยอะนะครับและจุดเสกรถในเซิร์ฟนี้นะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะนี่เผื่อใครหลงนะก็มาเสกรถตรงนี้ได้ครับ แล้วก็จะมีรถส่วนตัวหนึ่งคันนะครับ ก็คือรถป๊อปนะแจกให้กับทุกคนนะครับกด N นี่แล้วก็ออกไปทำงานในเซิร์ฟได้เลยครับ และเซิร์ฟนี้ไม่ต้องกลัวเกรียนมาขับรถชนเรานะครับ ถ้าเขาขับรถมาตรงจุดเกิดตรงนี้นะเขาจะหลุดออกจากรถเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ และจุดแรกที่ผมจะแนะนำนะครับ ผมจะพาทุกคนมาจกปูนนะครับ เพื่อที่จะเอาไปสร้างบ้านว่าไปนั่นนะครับ เพื่อที่จะเอาไปแลกเงินแดงนั่นเองครับ นี่ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ สามารถที่จะเปิดหาได้จาก จี พี เอส เลยนะครับ นี่ผมแนะนำให้เราขับขึ้นมาแบบนี้มันจะได้มันนี่แล้วก็เอารถมาจอดตรงนี้นะครับ จอดค้างไว้ค้างไว้นี่พอเราจอดรถแล้วนะครับเราก็ลงไปจกได้เลยนะครับ นี่จุดจกปูนนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลย นี่ก็จกได้นะครับ และการจกนะก็จกง่ายมาก ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเซิร์ฟนี้ แต่ว่าในการจกของเรานะครับ จะติดหนึ่งดาวสองร้อยวิเลยนะครับสองร้อยวิก็ประมาณสักสี่นาทีเนาะประมาณนี้นะครับ สี่ห้า นาทีนะครับ หลังจากที่เราจกได้นะครับ เราก็ต้องรีบหนีนะครับ เดี๋ยวตำรวจจะมานะครับ ต้องมีตำรวจสองคนขึ้นไปในเซิร์ฟนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะไปกับเพื่อนแล้วกันนะครับ นี่เลย ถ้าเราจะหนีนะครับ ก็แนะนำให้แบบนี้เลย ฮึบว้าวดูดิโคตรเฟี้ยวเลยนะครับ ลองมาเล่นดูครับเซิร์ฟนี้จุดจกปูนสวยดี แต่ตอนนี้เราจะแหกโค้งนะครับ <laughs> และถ้าสมมติว่าเราโดนจับนะ เราก็จะมาอยู่ในคุกตรงนี้แหละนะครับ ก็จะมีเตียงกับห้องน้ำให้เข้านั่นเองครับนี่นอนใกล้ห้องน้ำนะครับ จังหวะนี้เนาะนี่เลย แล้วก็รอ cooldown นะ พอ cooldown หมดเราถึงจะออกไปจากตรงนี้ได้นะครับ และจุดต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นจุด craft อาวุธในเซิร์ฟนี้นะครับ นี่อยู่ลานตรงนี้เลยนะครับ หาไม่ยากเนาะก็จะเป็นจุด label แดงๆนะครับนี่อยู่กลาง map เลยนะนี่ทุกคนสามารถมาได้นะครับ จุด craft ตรงนี้นะพอเรามาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปแนะนำว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับนี่ฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ craft ยาได้นะครับ แล้วก็โอกาสในการ craft ยานะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่สามารถที่จะเอาไปใช้ฮิวเลือดตัวเองได้เลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นจุด craft อาวุธในเซิร์ฟนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามีอะไรให้ craft บ้างนะครับในเซิร์ฟนี้นะนี่เลยเราก็กด N มันก็จะ craft อาวุธได้นี่มีหมดเลยนะครับ ไม้เท้ากายสิทธิ์แล้วก็พวกมีดบอลต่างๆมีหมดเลยนะคันตนงคาตาน่าแล้วก็มีปากฉลามตรงนี้ด้วยนะครับ อย่างเฟี้ยวเลย แล้วก็ในเซิร์ฟนี้ถ้าเราจะ craft อาวุธนะครับ เราต้องเอาวัตถุดิบนะมาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงคลังเนาะ แล้วก็ถ้า craft อาวุธนะครับก็เลือกตัวที่ตรงนี้นะครับอย่างเช่นถ้าเราจะ craft สนับมือนะนี่สามารถที่จะหาวัตถุดิบตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มา craft เนาะนี่เลยครับลองมาเล่นดูครับเซิร์ฟนี้อันนี้ก็คือร้านโดมิโนพิซซ่านะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะครับจะเป็นระบบทานอาหารแบบนั่งโต๊ะนั่นเองครับนี่ตอนนี้เราเข้ามานะครับก็ จะมีร้านแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วเราก็มาซื้ออาหารได้นะครับกด N นะนี่เลยมันก็จะมีค่าอาหารนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วมันก็จะเพิ่มพวกค่าอาหารกับค่าน้ำให้เราเองครับนี่เราก็ซื้อมาเลยนะครับนี่เลยเพิ่มสี่สิบกดซื้อไปเลยหลังจากที่เราซื้อแล้วนะครับมันก็จะมีถาดอาหารออกมาแบบนี้เลยนะครับอย่างเฟี้ยวเลยแล้วเราก็นั่งได้นะครับนี่มีจุดนั่งเต็มไปหมดนะเลือกตรงไหนก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรานั่งโต๊ะสุดท้ายนี้แล้วกันนะครับพอเรากดนั่งนะฟึบนี่มันก็จะมีที่ว่างให้เราเลือกด้วยนะครับเผื่อเรามาสี่คนนะครับสามารถที่จะเลือกแล้วก็นั่งได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมนั่งโต๊ะที่สี่เลยนี่เราก็จะมานั่งแบบนี้เลยนะครับอย่างเฟี้ยวเลยนี่แล้วก็ถ้าเพื่อนเขาวิ่งมานะครับก็นั่งอันที่หนึ่ง สอง สามนะครับนี่มันก็จะเต็มโต๊ะพอดีนะครับมันก็จะได้อารมณ์แบบ roleplay เลยนั่นเองครับและจุดต่อไปที่จะแนะนำนะครับก็จะเป็นร้านเปลี่ยน skin นั่นเองครับทุกคนต้องมาอยู่แล้วนะครับนี่มาตรงนี้ได้เลยนะครับมีจุดเสกรถด้วยนะครับมีทุกที่เลยนะครับแอดมินก็ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับเผื่อรถเราหายไปเนาะก็สามารถที่จะเสกได้นะครับแล้วก็ตอนเข้ามาด้านในนะครับเราก็มาซื้อ skin ได้เลยนะครับนี่กดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับซื้อ skin ได้แบบอย่างง่ายเลยนะครับหรือว่าเราจะ search หาก็ได้นะครับกดเอาแล้วก็เลือกไป skin ที่เราต้องการเลยนะครับหรือว่าเพื่อนบอกว่าเอา skin ที่สี่สิบนะเราก็กดไปแล้วก็พิมพ์สี่สิบนะครับ skin สี่สิบก็จะขึ้นมาแบบง่ายๆเลยเนาะนี่เลยแล้วก็จะมี buy skin ด้วยนะครับก็ซื้อไปนะครับราคาประมาณสัก ห้าพัน นี่แหละนะครับนี่ก็สามารถที่จะมาซื้อ skin ได้จากตรงนี้นั่นเองครับนี่เล่นง่ายๆนะครับเซิร์ฟนี้และอีกจุดหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็จะเป็นจุดแต่งงานนั่นเองครับเอาใจคนมีแฟนนะครับก็มาแต่งงานตรงนี้ได้ครับแล้วก็จุดนี้เป็นสถานที่จัดงานที่มีพ็อปต่างๆนะสวยมากนะครับนี่มีอาหงอาหารตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นการแต่งงานตรงริมทะเลด้วยนะครับมีคนร้องเพลงด้วยนะครับด้านข้างนะแล้วก็การแต่งงานนะครับมาแต่งได้นะครับใช้ตังค์ หนึ่ง เอ็ม เลยนะครับนี่ในเซิร์ฟนี้นะครับก็ต้องมีตังค์เยอะนิดนึงนะครับในการแต่งสาวเนาะและส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่นะลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆเลยนะถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม